สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ทุกท่านเคยซื้อของมือสองออนไลน์กันไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาทุกท่านตัดสินใจซื้อ ทุกท่านตัดสินใจจากตรงไหน จากราคาที่พอใจ หรือว่าสภาพสินค้ารูปภาพที่ผู้ขายลงขายนะครับ ว่ามีสภาพยังไง เราพอใจตกลงซื้อนะครับ ผู้ซื้อของมือสองออนไลน์ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงหนึ่งก็คือต้องโอนเงินซื้อก่อนใช่ไหมครับ ต้องโอนเงินไปให้ผู้ขายก่อน และผู้ขายก็ค่อยส่งของมาให้เรานะครับ ซึ่งเราก็จะอาจจะมีความเสี่ยงก็คือหนึ่งโอนเงินไปแล้วผู้ขายอาจจะไม่ส่งของให้เราจริง เพราะฉะนั้นเวลาซื้อของพวกนี้ก็คือเราต้องซื้อจากเว็บที่เชื่อถือได้ แล้วก็ดูเครดิตผู้ขายด้วยว่ามีอายุสมาชิกกี่ปีแล้วนะครับ ผู้ที่ลงขายนะ ก็จะมีข้อมูลบอกอยู่ว่าเป็นสมาชิกเว็บนั้นกี่ปีกี่ปีกี่เดือนนะครับ แล้วก็มีการรีวิวสินค้านะว่าเป็นยังไงบวกหรือลบนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อของมือสองออนไลน์ค่อนข้างบ่อย ผมจะชอบซื้อพวกนี่แหละพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองนะครับ เครื่องเสียงหรือว่าอะไรต่างๆนะ ก็ถ้าเป็นความคิดส่วนตัวผม ผมจะมองอันดับแรกก็คือหนึ่งราคานะครับ แล้วก็สภาพสินค้านะ สภาพสินค้าก็คือไม่เก่าเกินไป แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเกินไปนะครับไม่ถูกเกินไป ถ้าถูกเกินไปก็แสดงว่าต้องมีเลสในราคาก็ต้องอยู่ที่สภาพสินค้านะครับ อย่างเช่นนี้นะครับที่ผมซื้อทางเว็บขายของมือสองชื่อดังตัว เค นะครับตัว เค เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับทำคลิปนะครับทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะเพื่อพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามงบประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ทุกท่านได้ดู นะครับ นี่ก็กล่องก็นี่ก็ผมก็รับทางจากไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ไทย นะซึ่งก็อยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ผมก็อาจจะขอปกปิดนะครับ ปกปิดข้อมูลชื่อผู้รับผู้ส่งหน่อยนะครับ เพื่อไม่เป็นการละเมิดสิทธิที่ส่วนบุคคลเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มแกะกล่องกัน ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าภายในกล่องนี้คืออะไรนะครับ แกะกล่องก็จะมานี่นะครับ ผู้ขายก็อาจจะแพ็ค ใส่เนาะกระดาษตาม ผู้ขายก็นั่นนะครับ นี่ครับ ถ้าทุกท่านเห็นก็จะคงจะรู้ว่าคืออะไรนะ เห็นแวบแรกก็คงจะรู้นะครับ อันนี้ผู้ขายบอกว่า กล่องนะครับ กล่องหาไม่เจอ ไม่รู้กล่องกล่องตัวสินค้านี้หาไม่เจอเขาก็เลย ส่งมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ยอมรับนะยอมรับในสภาพสินค้านะครับ ก็ก็ใส่ใจในการ บรรจุอยู่นะครับก็ใส่ถุงมาให้นะ นี่ครับก็เห็นนะตรงหน้าท่านก็คือ เป็น wireless นะครับ wireless microphone นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ รุ่นนี้รุ่นหลายปีแล้วนะ ตามชื่อเลยนะครับ ชื่อแบรนด์นะครับก็ติดตลาดอยู่นะครับคือ saramonic นะ รุ่น เอส อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ ซี นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไมค์ค่อนข้างจะรุ่นเก่าออกอนาล็อกอนาล็อกหน่อยนะแต่ทุกวันนี้เป็นพวก wireless microphone นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องสำหรับ ดี เอส แอล อาร์ ใช่ไหม พวกสมาร์ทโฟนนะครับ ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วหน้าจอ หน้าจอก็จะเป็นระบบดิจิตอลกันหมดแล้ว แสดงระดับแบตเตอรี่ใช่ไหมครับแสดงระดับสัญญาณแล้วก็เป็นคลื่นคลื่น UHF หรือว่าจะเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้ก็ยังเป็น V ระบบรุ่นเก่าเลยนะครับ วี เอช เอฟ นะ นะนี่ผมก็ให้ทุกท่านได้ดูสินค้านะครับ ผู้ขายก็ระบุนะครับว่า สินค้าไม่ใช่ว่าสินค้าใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสินค้ามีปัญหาของมือสองนะครับของมือสองธรรมดาก็พอรับได้นี่ยังมีปัญหาอีกนะครับก็คือเครื่อง เครื่องใช้ไม่ได้นะครับเป็นเครื่องที่เสียอยู่ สภาพสินค้าก็ยังดูใหม่นะครับ ยังดูใหม่ได้แหละ อุปกรณ์ครบนะครับผู้ขายบอกว่าอุปกรณ์ครบเลย นี่ก็คือตัวมีตัวนี้ ก็จะให้ทุกท่านได้ดู ก็ไม่มีอะไรนะนี่ก็ตัวตัว เอาไว้หนีบ ไมโครโฟน wireless เนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะแล้วแต่ราคาแล้วแต่งบประมาณนะครับ ซึ่งยูทูบเบอร์ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้ตามยอด sub นะครับเนาะคือถ้ายอด sub หลักร้อยเหมือนผมเนี่ยตอนนี้คือ subscribe ก็อยู่หลักร้อยเราก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหลักร้อยนะครับ ยูทูบเบอร์ดังๆช่องดังๆยอด subscribe เป็นแสนเป็นล้านเขาก็ต้องใช้เครื่องมือเป็นหลักแสนอยู่แล้ว นะครับตอนนี้ผมใช้ของ boya รุ่น บี วาย เอ็ม วัน ราคาก็หลักร้อยนะครับ สองสามร้อย เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับเป็นไมค์แบบสายค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับ ถ้าถ่ายทำนะครับถ่ายทำโดยแบบไม่เคลื่อนย้ายก็สะดวกก็เสียงก็ใช้ได้ก็หลายคลิปนะครับตั้งแต่คลิปต้นๆมาที่ผมถ่ายทำมาเนี่ย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ boya บี วาย เอ็ม วัน นี่แหละ ทีนี้ผมก็อยากนะครับผมก็อยากลองใช้ wireless microphone บ้างนะก็ตามงบนะครับผมงบก็มีแค่นี้ก็คือถ้าจะซื้อตัวใหม่ผมก็ไม่มีงบซื้อนะ ตัวนี้ถ้าถ้าซื้อใหม่ๆเลยราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆถึง สี่พัน นะครับ ผมได้มานะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนผมได้มาราคาห้าร้อยบาทรวมส่งนะ ทางชุดนี้ไม่มีกล่องมีแค่ตัวนี้ ส่วนอีกกล่องผู้ขายบอกว่าไม่ไม่ไม่มีนะครับหาไม่เจอตัวรับใช้ได้นะ ตัว receiver ใช้ได้แต่ตัว transmit นั่นก็คือตัวส่งนะ เปิดไม่ติด นะครับ ผู้ขายระบุอย่างนั้นก็คือเป็นเครื่องเสียอยู่รับได้ไหมสภาพนี้ก็ถ้ารับได้ก็ตกลงซื้อผมก็เลยซื้อนะครับผมก็เลยตกลงซื้อมา แล้วก็จะเอามาลองซ่อมดูถ้าซ่อมได้ก็ก็กะจะเอาไว้ใช้ เป็นก็คือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในอนาคตต่อๆไปนะครับใช้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีงบประมาณซื้อรุ่นเป็นดิจิตอลเรื่อยๆนะครับ ก็อัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือไปเรื่อยเนาะตาม ตามความเหมาะสมนะครับ มาดูนะครับอันนี้ก็ให้เห็นเลย ว่ามีอะไรบ้างก็ตามนี้ก็มีอะไรมีเต็บ ใส่จิตหน่อยๆนะครับ ก็จะได้ลองเลยว่าเปิดไม่ติดจริงตามที่ผู้ขายเขา ระบุไหมนะครับ ถ้าซ่อมได้ก็ โชคดีไปนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็ สูญเสียไปเนาะห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับซื้อของมือสอง ความเสี่ยงก็คือหนึ่งผู้ ผู้ขายจะส่งของให้เราจริงไหมเราโอนเงินไปให้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ สินค้าจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ อันนั้นพูดถึงสินค้าที่ว่ามีสภาพที่ใช้งานได้นะครับ แล้วถ้าเจอสภาพสินค้าที่ว่าเสียอยู่แล้วนะครับ เสียอยู่แล้วเราก็ต้องเสี่ยงอีกว่าเราจะซื้อมาเราจะสามารถซ่อมใช้งานได้ไหมนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็เงินที่เราซื้อไปก็สูญเปล่า ใช่ไหมครับ นี่การเสี่ยงก็คือการแบบทวีทวีตัวเลย ความเสี่ยงนะครับ เอาเดี๋ยวลองดูว่าจะใช้งานได้จริงไหม เปิดไม่ติดจริงไหมโอ้ แถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ ผู้ขายแถมถ่านมาให้ด้วยใจดีจังเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเรา ใส่ไม่ถูกขั้วก็คงจะ เสียบไม่เข้านะครับ ก็จะมี on off อยู่แล้ว เห็นไหมครับเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดจริงๆด้วยก็คือไม่ติดเลยนะอันนี้เป็นตัว ไม่ได้บอก ตอนนี้เป็นตัว receiver นะครับก็คือตัวรับนะ ไม่ติดนะครับไฟไม่ติดเปิดแล้วไฟไม่ติดนะ ซึ่งผมก็ ต้องดูก่อนว่า ใส่แบบถูกขั้วไหมครับใส่แบบไม่ถูกขั้วก็ไม่ติดนะ ถ้าใส่แบบผิดขั้วก็อาจจะเครื่องก็อาจจะช็อตไปแล้ว นะ หรือว่าแบตอาจจะหมดไปแล้ว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแบตใหม่ ใช้แบต ที่ผมมีก็คือแบบแบบชาร์จได้นะครับ แต่ผมขอดูก่อนว่าการใส่แบตเขาใส่กันยังไง ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ อ๋อ นี่มีสัญลักษณ์บอกนะ เห็นไหมเอ่ย จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ก็คือ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง โนนอย่างนี้ก็ถูกต้องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งบวก ประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เปิดไม่ติดนะครับ เห็นไหม ไม่ติดเลย ใส่แบตเข้าไปแล้วก็เปิดไม่ติด นะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นตัวส่งนะ ตัวที่รับไมค์จากเรานะครับ ตัวที่เสียบกับ ลาวิเดียไมโครโฟน ลองใส่ อันนี้ติดนะครับ เห็นไหม ตัวส่งนี่ติดนะ นี่ติดเนาะ ตัวนี้ติด แสดงว่าตัวส่งติดนะครับ ตัวส่งก็คือตัวนี้ตัวที่รับไมโครโฟนเนี่ยเนาะ อ่า ตัวนี้ไม่ค่อยจะอยู่นะ หลุดง่ายนะครับ เนี่ยไม่ไม่ล็อกเลย ที่จริงน่าจะมีล็อกหน่อย เปิดไม่ติดจริงๆนะครับ ก็คือไม่ขึ้นเลยนะ แบตเตอรี่ไม่ขึ้นเลย แกะนะครับ แกะซ่อมเลย ตรงนี้เลยนะ ซ่อมไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าซื้อมือสองซื้อของพังมาก็ต้องเอามาซ่อมนะครับ อย่างนี้ วัดแรงดัน ขึ้นนะครับ เห็นไหมขึ้นนะ สองจุดหก โวลต์ แต่เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดไฟไม่จ่ายอยู่แล้ว ดูอุปกรณ์ก็ออกค่อนข้างจะ ทันสมัยอยู่นะครับไม่ใช่ระบบเก่านะ ดูนะก็ดูแบบค่อนข้างจะใช้ ดิจิตอลอยู่ นะดูดิ นะครับ บางทีเราไปใส่ถ่านผิดขั้วนะครับ ใส่ถ่านผิดขั้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้วงจรเสียหาย พังไปเลยนะครับระบบจ่ายไฟพังไปเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะ ตัวจ่ายไฟน่าจะเสียหายนะ จะต้องลองได้เช็คดูก่อนนะครับตัวไหน แต่ตรงนี้มาถึงนะครับก็คือไฟจ่าย สองจุดหก โวลต์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใช้ แกะ วัดทีละอย่าง ก็คือถ้าซ่อมได้ก็คุ้มนะครับห้าร้อยถ้าซื้อใหม่ก็ สี่พัน นะ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับก็ นั่นนะเนาะ ก็ศูนย์เปล่านะครับ ห้าร้อยก็ศูนย์เปล่า มีน็อตตัวไหนยึดบ้างอีกนะครับ นะครับมันก็ถอดมาแล้ว ถอดมาบอร์ดก็จะมานี่แหละครับ บวกลบนะครับ สามโวลต์ ไม่ช็อตนะครับ ดูสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดนะ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ได้ ปิด ได้นะครับ ผมต้องปรับ ป้อนแรงๆก่อนสามโวลต์ สามโวลต์นะครับ เปิดไม่ติด แต่มีการกินกระแสนะครับ เมื่อกี้มีการกินกระแสไฟอยู่ เกือบร้อยมิลลิแอมป์เลยเชียว ไฟไม่จ่ายนะครับ